ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็เอามาใช้ประโยชน์ทางผู้ป่วยฉุกเฉิน จะได้เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนทั่วไปครับ ครับ
หลวงพี่คะอยากจะทราบว่าที่นี่มีเป็นแบบกุฏิเป็นห้องพักแยกอย่างเงี้ยประมาณกี่ที่ได้คะประมาณกี่หลัง
21 หลังครับ
21หลังนะคะแล้วก็ด้านหลังที่เป็นโรงรวมใหญ่อย่างนี้นะคะจุคนได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ ประมาณเป็นร้อยคน
ประมาณเป็นร้อยคน
ห้องน้ำเยอะห้องน้ำ
ห้องน้ำข้างในก็เยอะครับ
ครับอยากจะสอบถามว่าพื้นที่ตรงนี้ที่ไปที่มาเดิมทีสมัยที่พระอาจารย์ท่านอยู่เนี่ยท่านได้ซื้อที่ต่อมาหรือไงครับ
ครับได้ซื้อที่มาจากทางญาติโยม
หลวงพ่อ
หลวงพ่อโฟงโชติโกท่านได้ซื้อไว้แล้วก็เอามาสร้างเป็นที่วิปัสสนา
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็เอามาใช้ประโยชน์ทางผู้ป่วยฉุกเฉิน จะได้เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนทั่วไปครับ
ครับ
ตอนนี้คือเราเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ ในส่วนของอำเภอ
อืม
เราดำเนินการในส่วนของทีมของอำเภอท่าแซะ
ครับ
ซึ่งก็จะมีท่านนายอำเภอท้องถิ่นอำเภอ
อืม
นะครับแล้วก็ท้องถิ่นของทั้งอำเภอท่าแซะเลยนะครับ
ครับ
ร่วมกันดำเนินการ
อืม
ซึ่งทางท่านพระอาจารย์เนี่ยก็ได้กรุณาให้เราเข้ามาใช้สถานที่ตรงส่วนนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของตรงส่วนนี้ก็คือในส่วนของรายละเอียดซึ่งบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องรอให้ของอะไรแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าในส่วนของการเตรียมการต่างๆเนี่ยก็อยู่ในขั้นที่ พร้อมในระดับหนึ่ง
กับตามแผนของสาธารณสุขจังหวัดจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้นี่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูความพร้อมของพื้นที่ในชุมชนตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่เราจะต้องดำเนินการรีบดำเนินการในส่วนของที่พักช่วงเวลานี้มีผู้ป่วยที่เป็นสีเขียว
ครับ ครับ
ที่จะลงมา ทำ Home Isolation
อืม
หรือว่า Community Isolation เนี่ย
อืม
จำนวนเท่ากี่รายนะครับ
ครับ
ตรงนี้เราก็ตอบไม่ได้